ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่คดีความของพี่จูน เพ็ญชุลีนะคะภรรยาของพี่หนุ่มกะลาค่ะที่ล่าสุดเธอก็ได้ชนะคดีความเรื่องการฟ้องร้องมือที่สามเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ได้คำตัดสินจากศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ค่ะสำหรับคดีของจูน เพ็ญชุลีภรรยาของนักร้องขาร็อกหนุ่มกะลาที่ได้ยื่นฟ้องร้องมือที่สามเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาททนายความของจูนอย่างทนายชัยพัฒน์นะคะก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook โดยอัปเดตว่าศาลได้ตัดสินให้คู่กรณีชดเชยค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินสี่ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายค่ะและได้ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาเสมอซึ่งจูน เพ็ญชุลีก็ได้อัปเดตกับสื่อมวลชนที่ได้ไปรอนะคะก็บอกว่าพอใจในคำตัดสินของศาลแต่ยังไงก็คงต้องรอดูว่าทางคู่กรณีเนี่ยจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ค่ะในขณะที่ความสัมพันธ์กับหนุ่มกะลานั้นจูนก็บอกเลยว่ายังไม่ได้หย่านะคะแต่ความสัมพันธ์ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูกซึ่งสามีก็ดูแลเรื่องต่างๆในครอบครัวเช่นเดิมค่ะ